คำเตือนเตือนแล้วพวกมึงจะฟังปะก็ไม่ฟังชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Let's go สวัสดีสายปั้นทุกท่านมาโยกกับฉันอีกแล้วจ้ามาพามาดูไก่แจ้คึกขนองคึกขนองคึกขนองบอกแล้วก็ไป เหมือนเดิมนะครับเอาก็มา 5,000 แล้วก็เดินตามคันลองของเรานี่ไง10 10 10 10ไม่ต้องติดเทอร์โบ ดูไก่แจ้จะบินออกมาไหมใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ ชาวบ้านเขาบอกว่าเค็มปี๋เลยนะทุกคน <laughs> ดูว่าเราจะล้างอาถรรพ์กันได้ไหม นะครับดูว่าสูตรที่เราใช้ จะชนชนะหรือเปล่าแต่ดู10 10แล้ว โอ้โหวายอยู่ไกลเหลือเกิน นะครับถ้าแนวโน้มแบบนี้คือไม่ work นะสำหรับ bet 10นะครับสำหรับ bet 10คือไม่ work นะทุกคน ถ้า free game มาหรือว่า combo 5ตาติดก็พิจารณาได้นะทุกคน แต่ bet 10เหมือนปั่นทิ้งไปก่อน นะครับดูชั้นดูเชิง ยังไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่นี่เลยครับ30 30พอจะมองออก นะ ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงลูกเกมจะออกหน้าไหน ต้องดูที่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่ดีก็เอา50สู้นะครับ คอมโบไม่ติดเลยทุกคน ไอ้ลูกไก่ม่วงไม่ลง ไก่ม่วงไม่ลงแถว3มาลูกวายอยู่ไกลเหลือเกินแล้วก็ไม่เชื่อมด้วย ตรงอย่างนี้ <laughs> นี้ให้ไวหรือเปล่าอย่าเพิ่งว่านอนอย่าเพิ่งว่านอนมาไหมล่ะ มาไหมล่ะ มาเถอะนะครับคลิปที่แล้วไม่ได้ลำเลยคลิปนี้ขอลำ คลิปนี้ขอลำแต่ บอได้ลำ มาเตอะ scatter อีกหนึ่งตัวไก่ทอง ไก่ทองน้องอยู่ไหนไก่ทองน้องอยู่ไหน ผมมาซ้ำ มาเถอะเอ้ยมาว่ะไก่ทองน้องมาไก่ทองน้องมาก็มาดิปูนจะได้ลำไหม <laughs> แค่นั้นแหละครับมาแล้วจะได้ลำไหม แค่นั้นแหละ bet 30ถ้ามาสัก1,000 2,000ก็โอเคแล้วทุกคน วายไม่ลงวายไม่มา มาหนึ่ง มาสอง เชื่อมไหมลูกขอตัวเชื่อม3ไม่เชื่อมว่ะ ไปลูกถือว่าโอเค ขอวายมาด้วย ถ้าแถว2แถว3อ่ะอย่าไปอยู่ไกลวายโอ้โหวายอยู่ไกลจัดทุกคน วายอยู่ไกลจัดอยู่แถว5เลยอ่ะ มาลูกคูณ10แล้วลูก ไอ้ลูกไปต่ออีหนู สุดท้ายมาโอเค โอเคแบบนี้โอเค โอเคเชื่อมอีกไหมไม่เชื่อมครับวายเหลือเศษ2นะครับ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค นะไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ นี่เลยครับจะออกหน้าไหนดูได้จาก bet นี้เลย ขอ5ตาติดดิจะดัน100เนี่ย5ตาติดมาดัน100ให้เลยครับทุกคน combo หล่น5ทีดัน bet 100ให้เลย โอ้เอ้ย ตี ไม่เบิ้ลหน่อยไม่เบิ้ลแข้งหน่อยอะน้อง นะอีหนูเบิ้ลแข้งหน่อยไหมเข้าไป โอ้เงียบจังเลย โอเค ขอแถว1กับแถว3พอขอแถว1กับแถว3ให้เชื่อมโอเคแบบนี้ ไม่ไปอีกทีหน่อยวะ คูณ5จะมาอยู่แล้ว คูณ5จะมาอยู่แล้วแต่น้องแก้วใหญ่ไม่ไหลล่ะครับมาดิครับมา ใครอยากเห็นเป็นร้อยกดหัวใจมา <laughs> อยากลำเว้ยอยากลำ มาหน่อยลูก ถือว่า ทุกเกมนะครับ ไม่เข้าเนื้อไม่ต่ำกว่าทุนผมถือว่า success แล้วนะครับถ้าไม่เข้าเนื้อ ไม่เจ็บถือว่า success แล้วนะครับมีกำไร100 200ก็ success แล้วทุกคน มาครับยังไงก็ไหลต่ออีก3ตาแน่นอน 3-4 ตามาชัวร์ขอตัวแพงครับแถวหนึ่งแถวหนึ่งขอตัวแพงครับแบบนี้ รออะไรล่ะครับท่าน รออะไรล่ะครับท่านลำสิครับ ลำสิครับไหลๆแบบนี้ รออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ โอ้โห ไปครับ ลำไป2รอบเลยครับแจ่มแมวแจวเรือ มาเลยครับ มาเลยครับ สังเวียนระเบิดครับ ชนกันแบบนี้ครับชนกันแบบนี้สังเวียนระเบิดครับล้นอีกสักหน่อยมาไม่มาเข้าไม่เข้าครับ ไปพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วว้าเฮือเฮือ สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยเหลืออีก8หมุนว่ะเหลืออีก8หมุนยังไม่จบ มาทรงนี้พี่เบ็ดร้อยให้เลยน้องๆ มาทรงนี้พี่เบ็ดร้อยให้เลยน้องๆถ้าแตะแสนนี่จะเป็นการทุบสถิติที่ เวอร์วังอลังการเวอร์ที่สุดตั้งแต่เล่นมานะครับรอหมดหมุนก่อนรอหมดหมุน มันชนกันแล้วตัวคูณจะเพิ่มนะครับทุกคน โอนไป วายไม่มีตัวเชื่อมหมุนสุดท้ายครับ โอเค ถ้าแสนมานี่คือแบบ ติดเทอร์โบด้วยครับถ้าแสนมานี่คือ จำนะขอแสนเถอะ ขอแสนเถอะอีก 70,000 เองอีก 70,000 เอง นี่ ขอ scatter มาทีเถอะ scatter มา3ตัว ขอ scatter 3ตัวเข้า free game ขอสักทีขอทีเดียว ขอเข้า free game อีกทีเดียว เอายิงฉุบไม่ลงแถว3ไปต่อไปต่อรออะไรมาเธออีกตัวเดียวไก่ทอง ไก่ทองน้องอยู่ไหนไก่ทองน้องอยู่ไหนไหลไหลตุบไม่ตุบบ่ามาได้อีกทีได้อีกที เชื่อไหม วายไม่เหลือแบบนี้โอเค ไปครับมาครับผมบอกแล้ว อดทนอดกลั้น ให้คุณอดทนอดกลั้นขออีก 70,000 พอเบ็ด100ถึงไหม <laughs> ยากเนี่ย ต้องได้แบบ700เท่าอ่ะ เอาเบ็ดแค่100อ่ะถ้าจะเอา 70,000 แม่งต้องได้700เท่าก็ เกินไปอยู่ เน้นๆเนอะเน้นๆทุกดอกออกแข้งสวยๆออกแข้งสวยๆมาวายเชื่อมอย่างนี้ไหลยาวครับ ไหลยาวครับ ไหลยาวครับ ขอตัวแพงแค่นั้นแหละมาครับ โอเค วายหมดไปต่อไหมวายหมดยังไปต่อครับ บอกเลย700เท่าก็เป็นไปได้ครับ700เท่าก็เป็นไปได้ครับสุดครับไก่ชนครับ ใช้สูตรนี้รับรองมีเฮครับสูตรนี้มีเฮสูตรนี้มีเฮขออีกแค่ 320,000 เอ้ย 32,000 ขออีก 32,000 นะครับ ได้จับแสนได้จับแสน โอ้โหลืมลำเลยลืมลำเลยก็มาดิก็มาดิก็มาดิปูนปูนกับคูณ20ครับจำแมวแจวเรือ จำแมวแจวเรือเต้นไปอย่าหยุดเต้นไปอย่าหยุดไอ้หนุ่มมาสวยๆมาสวยๆหมดแล้ว สุดยอด สุดยอดจริงๆไม่กลิ้งกลอกบอกเลย ไปครับเอาให้จบหมุนเราก็จะพอแค่นี้เลยครับ12หมุนน่ะ ไอ้ ไป อีกทีลูกโอ้โหมาอีกที What the duck What the duck ขอเถอะ32,000ขออีก 32,000 มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากครับตั้งแต่เล่นมานี่คือ the best ผมบอกเลยว่า อย่าเพิ่งไปอวย <laughs> อู้จะเต้นก็ไม่กล้าเต้นแล้วครับมือเหงื่อออกเลยครับตอนนี้ไม่มา โอ้เหลือ4หมุน โอ้เหลือ4หมุนไม่ให้ละมั้ง ไม่ให้ละมั้ง ไง ไม่ให้แล้วมั้งผมว่า ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เอาครับเอาให้จบหมุนเอาให้จบหมุนเหลือ8หมุนเนี่ย เอาให้จบเอาให้จบ โอเค โอเค วายอย่าเหลือเก็บไม่หมดสวย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรดอกสุดท้ายไก่ขาวแถว3 Success ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe วันนี้ขอตัวลาสวัสดีจ้าจ้า